บอกแล้วว่างานนี้มันดูแลเข้าข้างในที่แบบมือป่าเลยแต่ไอ้สามตาไอ้โจมีมาก
แล้วก็1173898ตรงไหมครับ
ตรงติ๊กวางเลยติ๊กวางเลยถ่ายรูปเลยเรียงเลยเรียงตามบัตรลำใบเลย
สามงงู อันนี้นี่อ่ะ ถือนี่ถืออีกอาทีจะเห็นได้ชัดนี่ไม่เห็นได้ชัดเลย โอ้ เพื่อนอีกแล้ว
ไม่ยอมเลิก
เฮ้ยยามีอีกในบ้าน
เอางี้ เข้าเดินเข้าด้านหลังเลยเว้ยบางทีก็เปิดประตูออกไปนอกบ้านนะ
โหอยู่ไหนคอนมันเลยวะ ไปยืนตรงนี้ยืนตรงนี้เดี๋ยวเวลาเขานั่นจะได้ถ่าย
เดี๋ยวเขาลุกเดี๋ยวเขาลุก
นะดูด้วยนะ
พี่รู้อมเม็ดเท่าไหร่อะ พี่
เบื้องต้นค้นพบอีก37
ตูม
อ้าวก็ผมเป็นคนบอก เครื่องส่วนอีกแค่
อะไรวะเนี่ย รับยมเหรอ
เทใส่ไปก่อนไหมเทกรอก เดี๋ยวไวฝากไว้
อ๋อมุกฝังจู
จากเพื่อน
ชื่ออะไรพี่
ลมนู่นน่ะ จ้ะน้ำบอก
ชื่ออะไรพี่
พี่เลยช่วย
ชื่อนะ
ที่แม่
อยู่ที่ไหนพี่
บ้านอำเภอ
บ้านอำเภอ เขามาส่งหรือพี่ไปเอาเองอะ
บางทีก็ถ้าตอนกลางวันก็บางทีก็ไปเอาเอง
ส่วนมากไปเอาเองใช่ไหม
ครับ
ขับรถเข้าไปเอาเลย
ครับ
เม็ดเท่าไหร่เม็ดเท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่พี่ เอาที50 เมตร50 เมตรตลอดเลยอะพี่
โอ้เอามาเม็ดเท่าไหร่
120
แล้วมาตกมาขายเม็ดเท่าไหร่
ไม่ได้150มั่ง200มั่ง
อ๋อ
กำไรเกินควรเนี่ยฮะ
แล้วกี่วันไปเอาทีอะพี่
2 วัน 3 วัน
วันนี้มากี่วันละเอามากี่วันแล้วชุดเนี้ย
3 วันนี้
นี่ได้เวลาไปเอาอีกแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อได้เวลาใช่ไหมวันนี้นะ
เขามาส่งที่นี่นี่
ใจเย็นใจเย็นนะ
ฮะ
ดูด้วย รถมีอะไร
มีป่ะลูกนี้ป่ะเนี่ย
ไม่ใช่ผมวางไว้ตรงนั้นเลย เขาเปิดข้างหลังก่อนนะเปิดหลายระบบยัง
103/4ครับ
ซอย3/4ตรงนี้หมู่อะไรพี่
หมู่ 9
กระบะ
รถพ่อเขาไงครับ
อ๋อ เดี๋ยวกุญแจเก็บไว้รวมกันไว้เดี๋ยวพ่อเขาติดต่อไปรับ
มีป่ะ ร้องไหมเนี่ย ไหนใบอยู่ไหน ใบเลยใบ
ไปพ่อ
ทิ้งอยู่ด้านข้างบ้านนะครับ ซึ่งเป็นธนบัตรในการล่อซื้อยาเสพติดในบ้านของเจ้าหน้าที่นะครับ นึกออกไหม แล้วก็อย่างที่สองก็คือพบยาบ้าจำนวนรวมทั้งสิ้นแล้ว37 เม็ด บรรจุอยู่ในกระดาษห่อลูกอมยี่ห้อไมมินนะครับบรรจุ ขณะจับกุมเนี่ยพบอยู่ที่บริเวณหัวเตียงนอนภายในห้องนอนนะครับ
ใช่ไหม
ตรงไหนเอาทั้งสองอันเลย
ไอ้ที่เขา เฮ้ยยักหน้าไม่เอาผมไม่ชอบยักหน้า
จริงครับ
เออแล้วทำไมยาเราบอกเรามาทิ้งเท่าไหร่50อ่ะแล้วทำไมมันเหลือแค่นี้อ่ะ
ก็ขายไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยดีอะไรหล่น
อ๋อนี่เขา ไอสาย
สองตัว
โคราชครับไอเนี่ยอะไรนะ
แชมป์โคราชเหรอพี่
ชัยภูมิอ่ะครับ
แชมป์โคราชกับชัยภูมิ
มันหิวมันหวานเนี่ย นี่สีอะไร
บิลลี่
ลิลลี่และแดงไอ้นี่แดงแดงนี้
สีบิลลี่เหรอ
มีไหม ร้องไหมเนี่ย ไหนใบอยู่ไหน ใบอยู่ไหนใบ
ปลายพ่อ